สวัสดีครับ สรุปผลการแข่งขันสนุกเกอร์รายการ German Masters 2025 รอบ สามสิบสอง คน ณ Tempodrom เมือง Berlin ประเทศเยอรมัน แชมป์เก่าปี สองพันยี่สิบสี่ จัดทำเอาชนะจอร์แดนบาว สิบต่อห้า เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบสอง แต้ม แซมไคกี้ จอร์แดนบาว เงินรางวัลแชมป์ หนึ่งแสน ปอนด์ รองแชมป์ สี่หมื่นห้าพัน ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด ห้าพัน ปอนด์ ส่วนผู้ที่ตกรอบแรกไม่มีเงินรางวัล ผลแข่งวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบ สามสิบสอง คนใช้ระบบ ห้าในเก้า เฟรม หยวนซื่อจุนเอาชนะลอสเมอร์ ห้าต่อสอง เฟรม หยวนซื่อจุนผ่านเข้ารอบ สิบหก คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่าง เอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh กับชอนเมอร์ฟี่ แบร์รี่ฮอว์กินส์เอาชนะเบนบูรัสตัน ห้าต่อสาม เฟรม แบร์รี่ฮอว์กินส์ผ่านเข้ารอบ สิบหก คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างริกกี้วอร์เดนกับดิแลนเอมเมอรี่ เซียวกัวตงเอาชนะสือเจียฮุย ห้าต่อสี่ เฟรม เซียวกัวตงผ่านเข้ารอบ สิบหก คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างมาร์คเซลบี้กับเอเลสเซเลเซอร์ ไคเลนวินสันเอาชนะโจเย่หลง ห้าต่อสาม เฟรม ไคเลนวินสันผ่านเข้ารอบ สิบหก คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างแจ็คโจนส์กับจอห์นฮิกกินส์ แจ็คโจนส์เอาชนะจอห์นฮิกกินส์ ห้าต่อสาม เฟรม แจ็คโจนส์ผ่านเข้ารอบ สิบหก คน ไปพบกับไคเลนวินสัน จางอันตาเอาชนะโรเบิร์ตมิลกินส์ ห้าต่อสอง เฟรม จางอันตาผ่านเข้ารอบ สิบหก คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างลูก้าเบเซลกับแอนโทนีแม็กกิล ริกกี้วอร์เดนเอาชนะดิแลนเอมเมอรี่ ห้าต่อสาม เฟรม ริกกี้วอร์เดนผ่านเข้ารอบ สิบหก คน ไปพบกับแบร์รี่ฮอว์กินส์ จัดทำเอาชนะโจโอคอนเนอร์ ห้าต่อศูนย์ เฟรม จัดทำผ่านเข้ารอบ สิบหก คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างฮามัดมีอากับเนลโลบสัน อูอี้เจ๋อเอาชนะมาร์คอเลน ห้าต่อสี่ เฟรม อูอี้เจ๋อผ่านเข้ารอบ สิบหก คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างอาลีคาร์เตอร์กับอเล็กซานเดอร์อูเซนเบเชอร์ อเล็กซานเดอร์อูเซนเบเชอร์เอาชนะอาลีคาร์เตอร์ ห้าต่อศูนย์ เฟรม อเล็กซานเดอร์อูเซนเบเชอร์ผ่านเข้ารอบ สิบหก คน ไปพบกับอูอี้เจ๋อ เนลโลบสันเอาชนะฮามัดมีอา ห้าต่อสี่ เฟรม เนลโลบสันผ่านเข้ารอบ สิบหก คน ไปพบกับจัดทัม ชอนเมอร์ฟี่เอาชนะ เอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh ห้าต่อศูนย์ เฟรม ชอนเมอร์ฟี่ผ่านเข้ารอบ สิบหก คน ไปพบกับหยวนซื่อจุน แอนโทนีแม็กกิลเอาชนะลูก้าเบเซล ห้าต่อสอง เฟรม แอนโทนีแม็กกิลผ่านเข้ารอบ สิบหก คน ไปพบกับจางอันตา อารันฮิลเอาชนะจิมมี่โรบสัน ห้าต่อหนึ่ง เฟรม อารันฮิลผ่านเข้ารอบ สิบหก คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างทอมฟอร์ดกับเดนเนนเวลส์ ทอมฟอร์ดเอาชนะเดนเนนเวลส์ ห้าต่อสอง เฟรม ทอมฟอร์ดผ่านเข้ารอบ สิบหก คน ไปพบกับแอลันฮิล เอเลสเลเซอร์เอาชนะมาร์คเซลบี้ ห้าต่อสี่ เฟรม เอเลสเลเซอร์ผ่านเข้ารอบ สิบหก คน ไปพบกับเซลกัวตง ผู้ที่ผ่านเข้ารอบ สิบหก คน รับเงินรางวัล เก้าพัน ปอนด์ หรือประมาณ สามแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาท ส่วนผู้ที่ตกรอบ สามสิบสอง คน รับเงินรางวัล ห้าพันสี่ร้อย ปอนด์ หรือประมาณ สองแสนสามหมื่นสองพัน บาท ณ ปัจจุบัน ผู้แทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แต้ม ซือเจียฮุย ในนัดที่เอาชนะเคนโดเฮอร์ตี้ ห้าต่อศูนย์ เฟรม รอบ หกสิบสี่ คน ตั้งแต่รอบ หกสิบสี่ คนจะแบ่งออกเป็นสองสาย สายบนรอบ สิบหก คน จัดทำพบนิวโรบสัน หยวนซี่จุนพบชอนเมอร์ฟี่ โดยผู้ชนะสองคู่นี้จะไปพบกันในรอบ แปด คน อูอี้เจ๋อพบอเล็กซานเดอร์อูเซนเบเชอร์ แบร์รี่ฮอว์กินส์พบริกกี้วอร์เดน โดยผู้ชนะสองคู่นี้จะไปพบกันในรอบ แปด คน สายล่างรอบ สิบหก คน เอเลสเลเซอร์พบเซลกัวตง ทอมฟอร์ดพบอลันฮิล โดยผู้ชนะสองคู่นี้จะไปพบกันในรอบ แปด คน แอนโทนีแม็กกิลพบจางอันตา แจ็คโจนส์พบไคเลนวินสัน โดยผู้ชนะสองคู่นี้จะไปพบกันในรอบ แปด คน โปรแกรมถัดไป สนุกเกอร์รายการเยอรมันมาสเตอร์ สองพันยี่สิบห้า รอบ สิบหก คน ณ Tempodrom เมือง Berlin ประเทศเยอรมัน ไฮไลท์สนุกเกอร์วันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบ สิบหก คน ใช้ระบบ ห้าในเก้า เฟรม เวลา สี่โมงเย็น อูอี้เจ๋อพบอเล็กซานเดอร์ อูเซนเบเชอร์ เวลา สามทุ่ม ไคเลวินสันพบแจ็คโจนส์ เวลาตีสอง จัดทำพบเนลโรบสัน ชอนเมอร์ฟี่พบหยวนซี่จุน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ